สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมช่อง YouTube สุขแฟมิลี่ Channel กลับมาพบกับสุขแฟมิลี่ Channel สาวใต้สายบุญกันอีกแล้วนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามสาวใต้สายบุญคนนี้กันด้วยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆ นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมเข้ามาชมแล้วมีความสุข แล้วก็ได้มีส่วนร่วมในบุญกุศลทุกครั้งที่สาวใต้สายบุญคนนี้ได้ทำ แล้วก็มีความสุขกายสุขใจ ครอบครัวอบอุ่น มีความสุข ความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนกันทุกท่านนะคะ โดยความปรารถนาดีของสาวใต้สายบุญนะคะ ก่อนนี้สาวใต้สายบุญก็มาตั้งมื้อเย็นให้พ่อตาไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ ก็มีผลไม้นะคะ ผลไม้มาตั้งให้ มีเงาะนะคะ มาตั้งให้พ่อตาไข่เด็กวัดเจดีย์กันนะคะ แล้วก็ขนมก็จะมีทุกวัน แต่ว่าแล้วแต่จะสลับสับเปลี่ยนตั้งกันแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ ขนมก็จะตุนไว้นะคะ นี่ค่ะ พวกขนมนะคะ ก็จะตุนไว้ ตั้งให้พ่อตาไข่เด็กวัดเจดีย์กันในแต่ละวันนะคะ ก็ทำทุกวันให้มีความสุข แล้วก็รู้จักสร้างบุญสร้างกุศล เวลาที่เราทำบุญเราก็จงทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์ การเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับเนี่ย มันมีความสุข แล้วก็ตอบแทนผู้มีพระคุณอย่างภาคภูมิใจ แล้วก็มีความสุขทุกครั้ง แล้วก็เต็มใจทุกครั้งที่ทำนะคะ แล้วก็แบ่งปันให้คนรอบข้างมีความสุขกายสุขใจไปด้วย มีส่วนร่วมในบุญกุศลไปด้วยนะคะ ก็นอกเหนือจากตั้งให้พ่อตาไข่เด็กวัดเจดีย์แล้วก็ตั้งให้ที่ไม่ลืมเลย แม่พระคนที่สองคือย่ารัน สุขสวัสดิ์ พ่อตาเมียน แล้วก็พ่อกวาง สุขสวัสดิ์ด้วยนะคะ แบ่งๆ กันนะคะ เงาะซื้อมาก็แบ่งๆ ทยอยตั้ง แล้วก็น้ำก็จะไม่ขาดเลยนะคะ ก็จะเปลี่ยนให้นะคะ น้ำก็จะเปลี่ยนให้ ใส่แก้วสวยงาม จะเปลี่ยนให้พ่อตาเมียน ย่ารัน พ่อกวางนะคะ นี่นะคะ มันเป็นความกตัญญู เป็นเครื่องหมายของสาวใต้สายบุญคนนี้นะคะ เพราะว่ารักมากที่สุดเลย ผู้มีพระคุณทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ ก็จะขยันเปลี่ยนน้ำให้บ่อยๆ เลยนะคะ ทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นหิ้งพระ หิ้งเสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 แม่นางกวักปู่จอม หรือพระพุทธชินราช และหิ้งเทพอินเดียนะคะ ก็จะสลับดูแลเปลี่ยนน้ำให้นะคะ ก็วันนี้สุขแฟมิลี่ Channel ก็ให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในบุญกุศลทุกครั้งนะคะ ก็ให้ทุกท่านมีความสุขด้วยความปรารถนาดีจริงๆ นะคะ ก็ให้มีความสุขกายสุขใจกันจริงๆ นะคะ ก็สุขแฟมิลี่ Channel ก็จบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ ถ้าคำพูดไหนผิดพลาดไปบ้าง แต่สาวใต้สายบุญคนนี้มีเจตนาดีๆ มีความคิดดีๆ มีความจริงใจให้ทุกท่าน คำพูดไหนผิดพลาดไปบ้างก็ต้องขอโทษกันด้วยนะคะ ก็จบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ